จีนเปิดตัวขีปนาวุธนิวเคลียร์ตงฟางไฟว์ทำลายล้าง สองร้อย เท่า บอมฮิโรชิมา ล็อกเป้าสหรัฐยุโรป วันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์วังชากร Flash bigwar มาอัปเดตกัน การปะทะกันระหว่างสองมหาอำนาจใหญ่สหรัฐจีนคู่ชิงค่ะ ตัวเด่นเลย ทั้งในศึกการค้าและการทหาร ว่าตอนนี้คืบหน้าไปอย่างไร ในทางการเมืองการทูตที่เกี่ยวกับเกมตั้งภาษีสูงปรี๊ดของทรัมป์ต่อจีนนะคะ ล่าสุดฮือฮามีการคุยระหว่างทรัมป์กับสีจิ้นผิงแพร่สะพัดนะคะในสื่อทุกฉบับทุกสาย คำแรกทรัมป์ออกมาบ่นเลยนะคะใน Truth Social ของเขาบอกว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยแข็งกร้าวนะ คุยด้วยยาก อืม มันบอกอะไร แต่เขาบอกว่าสีเชิญเขาไปเยือนปักกิ่งด้วยล่ะ แล้วก็ยังบอกอีกนะคะ การคุยเนี้ยเป็นไปด้วยดี สื่อตะวันตกก็พากันตีความค่ะ โอ้ น่าจะคลี่คลายแล้วสงครามการค้าสหรัฐและจีน จริงหรือปักกิ่งออกมาให้ข่าวว่าจีนรักษาคำพูดในการตกลงกันที่เจนีวามาโดยตลอด แต่สหรัฐนั่นแหละแหกข้อตกลง แล้วก็ยังเตือน เขายืนยันว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเตือนทรัมป์เรื่องไต้หวัน เป็นเส้นแดง อย่าข้าม จะคลี่คลายยังไงคะ ในเมื่อจีนยังไม่ถอนคำสั่งเลย ห้ามส่งออกแร่หายาก ส่งผลให้อุตสาหกรรมอาวุธและรถยนต์ของสหรัฐตอนนี้เดี้ยงหนัก ส่อเจ๊งค่ะ ขนาดฟอร์ดต้องหยุดการผลิตไปแล้ว นี่แหละค่ะที่ทรัมป์อยากพูด ทรัมป์ไม่เอ่ยซักนิด แต่สำนักข่าวที่ปักกิ่งเขาเล่าให้ฟัง ความเคลื่อนไหวของจีนด้านการทหารและเป็นไง ล่าสุดนี้ สถานีโทรทัศน์ ซี ซี ที วี ของรัฐบาลจีนค่ะ ออกมาเปิดเผยข้อมูลทางเทคนิคของขีปนาวุธข้ามทวีปตงฟัง ไฟว์ ละเอียดเลยครั้งแรกด้วย ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ค่อยปกตินะคะ ปกติและจีนเนี่ยจะยึดถือนโยบายความลับสูงของโครงการนิวเคลียร์ไม่ออกมาโม้ไม่ออกมาคุย วันนี้แปลก เปิดเผยชัดถึงขีดความสามารถของอาวุธนิวเคลียร์ตัวนี้ที่จริงจะว่าใหม่ก็ใช่ เพราะเป็นที่ผลิตแล้วตอนนี้อัปเกรดอัปเกรดและมีอำนาจการทำลายล้างสูงด้วย ขีปนาวุธตงฝั่ง ไฟว์ มีความยาว สามสิบสองจุดหก เมตรนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลาง สามจุดสามห้า เมตร ใหญ่ไม่เบาแหละ น้ำหนัก หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ตัน บรรทุกหัวรบนิวเคลียร์กำลังระเบิด สามสี่ เมกะตันนู่น มากกว่าระเบิดที่ถูกทิ้งลงฮิโรชิมาและนางาซากิถึง สองร้อย เท่า พิสัยการยิงไกล หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตร นั่นล่ะค่ะ ล็อกเป้าถึงอเมริกาและยุโรปตะวันตก ความแม่นยำอยู่ในระยะ ห้าร้อย เมตร ห้าร้อย เมตร ถ้าดูจากทาง satellite และจิ๊ดเดียวค่ะ นั่นนะคือยังไงก็ลงล็อกเป้า อดีตอาจารย์ในกองทัพปลดแอกประชาชนนะคะ ถ้าใครติดตามข่าวทางจีน จะรู้จักเขาดี ซ่งจงผิงเป็นอาจารย์สอนในกองทัพปลดแอกประชาชน เป็นที่ปรึกษาด้านการทหารด้วย เขาระบุว่าตงฟางไฟว์มีบทบาทสำคัญในการยกระดับจีนให้เป็นหนึ่งในมหาอำนาจนิวเคลียร์ และมองว่าการเปิดเผยครั้งนี้อาจเป็นสัญญาณ เตรียมเปิดตัวขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่ทรงพลังยิ่งกว่า งุบงิบตลอดคราวนี้ไม่งุบงิบแล้วนะคะ ส่งข้อความชัดเจนต่ออีกฝั่งหนึ่ง ว่าจีนนั้นมีขีดความสามารถที่เหนือกว่าและโลกยังรู้ไม่หมดนะคะ ปัจจุบันจีนพัฒนาตงฝั่งไฟว์สามารถบรรจุหัวรบนิวเคลียร์ได้หลายลูกพร้อมๆกัน รวมถึงระบบเคลื่อนที่ที่ทันสมัย คือมีขีปนาวุธนิวเคลียร์ที่ยิงจากอากาศสู่อากาศ จากพื้นสู่อากาศ มีนอกจากตงฝั่งไฟว์ที่อัปเกรดตัวนี้แล้ว ยังมีตงฝั่ง สามสิบเอ็ด ตงฝั่ง สี่สิบเอ็ด กระทรวงกลาโหมสหรัฐประเมินว่าจีนตอนนี้มีหัวรบนิวเคลียร์พร้อมใช้ หกร้อย หัว และจะเพิ่มเป็น หนึ่งพัน หัวภายในปี สองพันสามสิบสอง พร้อมไซโลขีปนาวุธ สามร้อยยี่สิบ แห่ง ที่จริงความลับนี้ เห็นอยู่บนฟ้า เห็นจากฟ้ามาเห็นบนดิน แต่ใต้ดินไม่มีใครบอกใครหรอกค่ะ จีนออกมาเปิดเผยขีปนาวุธนิวเคลียร์ใหม่ตัวนี้ ซึ่งอัปเกรดแล้ว แต่ว่าจริงๆแล้วก็คือกลางเก่ากวางใหม่นะ ช่วงเวลานี้บ่งบอกสัญญาณความพร้อม พร้อมที่จะเผชิญหน้าในการทำศึกกับสหรัฐและนาโต สวนปากค่ะ ที่เพนตากอนกับมาครง มากลางจัดขู่จีนถึงวงประชุมแชงกรีลาที่สิงคโปร์เมื่อไม่กี่วันมานี้เอง